สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีปามาหานี้เลยครับ เดินวิ่งรอบเขาเราสายบุญนะครับสำหรับเดินวิ่งรอบเขาเราสายบุญนี้จัดโดยโรงพยาบาลพัทลุงนะครับ จัดโดยบริเวณรอบภูเขาเชือกนะครับผม นี่สำหรับวันนี้ขอเป็นวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โดยกิจกรรมหลักๆก็คือเดินวิ่งรอบเขานะครับ รอบภูเขาเชือกแล้วก็ ขึ้นไปอมภาพ ยอดเจดีย์บนภูเขาเชือกนะครับ และหลังจากวิ่งเสร็จเรามีกิจกรรมทำความสะอาดวัดนะครับ คือวัดเขาเชือกครับผม นี่วันนี้คนมากันจังเที่ยวมากันรุดๆเลยนะครับ กิจกรรมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะวิ่งตามพวกเราไปเลยครับผม นี่ตอนนี้เราก็มาถึงไอ้สวนดอกไม้เขาเชือกกันแล้วนะครับผม บางคนก็หยุดวิ่งแล้วก็ไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมสำหรับวิวสวยๆของ จุดชมวิวสวนดอกไม้ภูเขาเชือกนะครับผม นี่ครับแต่ละคนแอคตาอย่างดีนะครับถ่ายรูปกันสวยๆเลย เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ มีงานที่ไหนมีกิจกรรมที่ไหนเดี๋ยวนายอินดี้จะเอามาโพสต์ในเพจมาประกาศให้ทุกท่านได้รู้ได้รับทราบกันนะครับ แล้วเราจะได้ไปร่วม ทำกิจกรรมกันครับผม
But someone thought you might.